อ้วนโดยไม่รู้ตัวเพราะว่ากินสิ่งนี้ค่ะ หลายๆ คนเชื่อว่าจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นถึงจะทำให้เราอิ่ม และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณอ้วนโดยไม่รู้ตัวค่ะ มักจะได้ยินคำพูดที่บอกว่าถ้าไม่กินข้าวอ่ะเดี๋ยวระวังจะไม่อิ่มนะ จริงไม่ว่าจะกินอะไรก็สามารถทำให้เราอิ่มได้หมดค่ะเพียงแต่การกิน carb เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่า เพราะว่าคุณอาจจะติดคาร์โบไฮเดรตโดยที่ไม่รู้ตัว ร่างกายนะคะ สมองเวลาอิ่มเนี่ยเขาจะอิ่มจากการกินโปรตีนเป็นหลักค่ะ แต่ร่างกายไม่มีคำว่าอิ่มไม่มีคำว่าพอสำหรับน้ำตาลสำหรับคาร์โบไฮเดรตทำให้เรากินได้มากขึ้น อย่างเช่นเวลาเราไปกินบุฟเฟ่เนี่ยเรากินเนื้อหมูเรากินเนื้อเต็มที่แล้วอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถต่อขนมหวานของหวานได้อยู่ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าอิ่มมากๆเลยกายไม่มีคำว่าอิ่มไม่มีคำว่าพอสำหรับน้ำตาลสำหรับคาร์โบไฮเดรตดังนั้นนะคะ ร่างกายจึงกินเข้าไปได้อีก พักสักแป๊บนึงก็สามารถกินขนมกินของหวานกินน้ำแข็งใสกินไอติมต่อได้